สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้อยู่ที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางปูนะครับใกล้วัดสวนแก้วใกล้บางบัวทองนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไม่เกินสามร้อยสิบซีซีนะฮะสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะฮะลิงก์ใต้คลิปนะฮะช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะครับอ่าอ่าเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับกดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยสนใจรุ่นไหนจะส่งตารางราคาให้นะครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว Lead หนึ่งสองห้านะครับซึ่งตัว Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยอ่าก็เป็นรถที่นิยมและเป็นรถที่มีกระแสนะฮะเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งสองห้าซีซี สี่วาล์วนะฮะซึ่งก็เขาเรียกว่าตัวจิ้งหรีดนะอ่าก็ อ่า ต้องบอกว่าเป็นกระแสอย่างมากนะฮะหลายๆท่านก็ชอบเป็นตัวนี้นะฮะเพราะเป็นสี่วาล์วตามที่ผมแจ้งนะฮะไปทำนิดหน่อยก็แรงแล้วนะครับไปรุ่นชอบเหลือเกินนะฮะตามหากันเยอะ นะครับ หลายท่านนะฮะตามหากันอยู่ว่าที่ไหนมีรถนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้นะฮะผมก็มีรถอยู่นะฮะสองคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะสนใจจับจองก็ได้เลยนะครับที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางปูนะฮะเป็นโควต้าของสาขาแยกบางปูนะฮะถามว่ามีเจ้าของไหมนะฮะก็ติดจองแหละนะครับแต่ก็หลุดจองมานะครับใครสนใจก็จัดได้เลยนะครับขอแจ้งราคาก่อนเลยดีกว่านะครับราคาณปัจจุบันอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับรับรถออกได้เลยนะฮะเงินสดขายไม่ขายครับเงินผ่อนขายไม่ขายครับตารางเงินผ่อนเดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับอ่าเข้าไปดูได้เลยนะฮะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เอกสารบัตรประชาชนอย่างเดียวยื่นได้เลยนะครับ อ่าต้องบอกว่าเป็นโควต้าสาขาสี่แยกบางพูนะบางคนบอกว่าไปสำนักงานใหญ่จองที่บางใหญ่ไว้นะฮะผมยังไม่ได้ลดทำไมถึงไม่ได้ลดนะ คือแต่ละสาขาเนี่ยเขาจะมีโควต้าแต่ละสาขาว่าลูกค้าเขาจองไว้นะฮะบางบางบางสาขาหลุดจองนะเราก็ให้ลูกค้ารายใหม่ไป นะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกบางพูนะฮะสาขานี้สนใจก็มาดูรถได้เลยนะครับที่สาขานี้ฮะมีหลายรุ่นเลยสนใจรุ่นไหนจัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นฟอร์ต้า พี ที เอ็กซ์ สีเทาสีแดงนะฮะ ครบหมดนะฮะ เอ ดี วี มีครบสีด้วยนะครับอ่าสนใจจัดได้เลยเวฟร้อยยี่สิบห้าล้อแม็กเนี่ยฮะมีครบสีเลยราคาในช่วงปลายปีก็มีการปรับลงนะครับแต่ส่วนตัวของลีดเนี่ยก็เป็นราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย อยู่นะครับสนใจก็จับจองได้เลยนะเป็นรถนำเข้าจากเวียดนามนะก็ต้องอธิบายแบบนี้นะครับบางคนบอกว่า ทำไมรถมัน ขาดช่วงนะฮะมาช่วงต้นเดือนแล้วหายไปเลยอันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าจะเป็นรถนำเข้ามานะครับก็ใช้เวลาในการนำเข้ามานิดหนึ่งนะบางคนจองกันนานนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเนื่องด้วยว่าจะมีตัวเจโน่นะฮะ ซึ่งมันเป็นเครื่องสี่วาล์วเหมือนกันนะครับบล็อกเครื่องคล้ายๆกันเลยนะฮะเป็นสี่วาล์วแรงเหมือนกันนะฮะอาจจะหลายท่านนะฮะดูลีดอยู่ก็เลยอาจจะไป สนใจเจโน่แทนนะฮะก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้รถนะก็มีนะฮะไม่แน่นะตัวจิ้งหรีดหรือว่าตัวลีดตัวนี้นะครับ อ่า อาจจะนำเข้ามาน้อยลงนะเชื่อว่านำเข้ามาน้อยลงแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเจียโน่เนี่ยผลิตในประเทศนะครับคนอาจจะไปเล่นตัวเจียโน่แทนนะฮะแต่เชื่อไหมฮะว่าต่อให้เป็นเจียโน่มาคนที่ชอบลีดหรือตัวจิ้งหรีดเนี่ยเขาก็ยังชอบอยู่ดีนะครับก็ยังหากันอยู่ดีนะฮะใครที่สนใจก็มาดูได้เลยฮะด้วยตัวเองนะฮะที่นัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางพูนะฮะตอนนี้มีรับรถได้เลยก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวรุ่นนี้มีสีอะไรบ้างดีกว่าเนาะอ่าตัว อ่าตัวดี <laughs> ตัวลีดหนึ่งสองห้าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสีขาวสีแดงนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ตัวเพิ่มเติมก็คือเป็นสีดำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอ่า อ่าสนใจก็จัดได้เลยนะล้อหน้าขอบสิบล้ออ่าโทษที่ล้อหลังขอบสิบล้อหน้าขอบสิบสองนะครับก็ล้อมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งตัวถ้าเทียบกับตัวเจียโน่แล้วเนี่ยเจียโน่จะอ่าล้อล้อหลังขอบสิบสองล้อหน้าขอบสิบสองนะขนาดล้อเท่ากันแต่ U-box มีความต่างกันซึ่งตัว U-box ของตัวลีดเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะอันนี้จุได้สามสิบกว่าลิตรนะซึ่งใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆเลยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเจโน่ก็จุได้ประมาณสามสิบลิตรแต่ ล้อหลังเนี่ยจะเป็นขอบสิบสองซึ่งอย่างอธิบายครับว่าตัว U-box ถ้ามันใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะครับ เพราะว่าล้อเนี่ยมันเล็กมันเลยทำขนาดของตัว U-box เนี่ยมันได้มาใหญ่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นขอบสิบสองเนี่ยมันจะติด U-box ทันที นะครับก็เลย ตัวของลีดเนี่ยก็เลย สามารถที่จะจุของได้เยอะกว่าเกียโน่นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่วาล์วเหมือนกันระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะกุญแจเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะฮะไมล์ดีเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสวยๆลีดหนึ่งสองห้านะฮะสีขาวพร้อมรับเลยรถเพิ่งมาลงนะครับแล้วก็หลุดจองไปที่เรียบร้อยฮะโทรหาลูกค้าบอกว่าลูกค้าบอกว่า อ่าได้รับรถแล้วครับ <laughs> รอไม่ไหว อันนี้เข้าใจได้นะแต่ตอนนี้มีรถก็มาจัดได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าจะหยุดนำเข้ามาหรือเปล่านะฮะอันนี้แว่วๆมานะตามที่ผมมองและคาดการณ์ดูว่าเฮ้ยเฮ้ยมันน่าจะจริงนะเพราะว่าอ่ามันเป็นรถนำเข้าเนาะเครื่องยนต์สี่วาล์วแต่ในเมื่อเราผลิตเองได้เป็นตัว จี เอ โน สี่วาล์วเหมือนกันนะฮะก็ไม่แน่นะตัวนี้อาจจะเป็นตัว rare item ก็ได้นะครับที่หากันยากขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่าเข้าปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะรถอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะอันนี้พูดถึงนะพูดถึงนะความคิดส่วนตัวนะ <laughs> ใครที่ตามหาอยู่ก็รีบจัดเลยแล้วกันนะครับอ่า โอเคคลิปนี้มาแจ้งข่าวสารให้ประมาณนี้ครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้นะสอบถามได้เลยมีรถสองสีนี้สองคันนี้รับได้เลยครับสนใจติดต่อได้เลยครับต้าบากี้ครับแจ้งข่าวสารให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ